ก็แน่นอนแล้วฮะข้าว10 ปีที่อยู่ในโกดังข้าวครับที่วันก่อนคุณภูมิธรรมไปชิมมาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามนะฮะอย่างที่ทางเพจขายหัวเราะเขาบอกให้แลบตรวจหรือยังก็ไม่รู้ เราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับคุณหมอยงยศธรรมวุฒิสรุปสั้นๆว่าอย่างนี้นะครับคุณหมอตอบสั้นๆเลย ยังไม่มีหน่วยงานไหนส่งข้าวมาตรวจเลยที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คือคุณหมอยงยศบอกอย่างนี้ฮะคือกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีอำนาจที่จะไปขอตัวอย่างผลิตภัณฑ์มาตรวจเอง
ค่ะ
คือกรมไม่ไปขอ
ต้องให้หน่วยงานนั้นๆน่ะส่งมา
และทางกรมตรวจและทำการรับรองส่งผลกลับไปเท่านั้น ศักยภาพของแลบของกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยตรวจได้ทั้งคุณค่าทางโภชนาการรวมไปถึงสิ่งปนเปื้อนต่างๆตรวจได้ครบหมดนั่นแหละแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหน ส่งมาตรวจเลย อ้าววันก่อนท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินใช่ไหมฮะก็บอกว่ายินดีนะถ้าจะส่งข้าวมาตรวจอ่ะ คือท่านก็บอกว่ายินดีถ้าจะส่งมาตรวจ
แต่หน่วยงานนั้นต้องเป็นคนส่งมาให้ไงคะ
นั่นน่ะสิฮะก็เลยตรงกันกับทางกรมวิทย์ตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนที่ส่งเข้ามาตรวจแต่เห็นมีล่าสุดเข้ามาจากอาจารย์ออสเหรอฮะ
ตรวจแล้ว
อาจารย์ออสไปตรวจเหรอ
ก็มีนักข่าวส่งไปให้ตรวจ
รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ครับนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์ม.เกษตรอาจารย์ออสนะครับโพสต์บอกว่า กินกันไปได้อย่างไรข้าว10 ปีสีเหลืองอ๋อยกลิ่นเหม็นสาบอย่างน้อยต้องตรวจหาเชื้อราสารพิษอะฟลาท็อกซิน ตัวนี้กินสะสมนานทำให้เป็นมะเร็ง ผลตรวจออกแล้ว ขอเปิดผ่านกระทู้นี้สั้นๆว่า
ห้ามกินเด็ดขาด
ห้ามกินเด็ดขาด
อุ้ย
อุ้ย
ห้ามกินเด็ดขาด
อุ้ย ส่วนการตรวจด้านเคมีจะทำวันจันทร์หน้าแต่ก็จะบอกสั้นๆว่าตัวเมทิลโบรไมด์ที่ใช้รมควันกำจัดมอดลักษณะทางกายภาพก็สีเหลืองเช่นกัน
ค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปที่อาจารย์ออสได้ข้อมูลว่า ผลตรวจนี้เป็นการตรวจโดยใช้ test kit ทำการทดลอง3 ครั้ง
ค่ะ
พบว่า1 ใน 3 ผลออกมาเป็นบวก คือข้าวไม่มีคุณภาพ เสี่ยงมีเชื้อราที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็ง
อืม
แต่อย่างไรก็ตามต้องส่งตรวจห้องแลบที่มีคุณภาพมากกว่านี้อีกครั้ง
อ้าว
นี่ยื่นเข้ามาสดๆร้อนๆจากนักข่าวเรานะฮะ ยังไงนะ ห้ามกินเด็ดขาด
โอ้ค่ะ
แต่เผื่อใจหน่อยเพราะยังไงก็ต้องส่งไปที่ห้องแลบคุณภาพ
ใช่ อันนี้คือตรวจแบบว่าตรวจ แบบเห็นผลไว test kit แล้วในจำนวนการตรวจ
test kit อุปกรณ์แบบเห็นผล ไว
3 ครั้งเนี่ย ผลมันเป็นบวก
1 ครั้ง
เป็นบวก 1 ครั้งใน 3 นะ
จึงต้องส่งห้องแลบที่มีคุณภาพ อุ้ย กินกันไปเยอะเลย
เออ
เดี๋ยวรออีกทีเนาะ
แล้วจะมีการส่งไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไหมคะ เป็นหน่วยงานกลางเนาะ
นั่นสิ
จริงๆน่าส่งนะ แบบนี้เนาะ
นั่นสิฮะ
เออ หรือแอฟริกาไม่สนหรือยังไง
เดี๋ยวเรารอดูความ